ก็ขอเริ่มต้นจากที่มาก่อนเลยแล้วกันไอเดียเรื่องพายุหมุนทางเศรษฐกิจเนี่ยความจริงเป็นเรื่องค่อนข้างใหม่เศรษฐศาสตร์นี่ความจริงเริ่มมาตั้งแต่อดัมสมิธซึ่งก็หลายร้อยปีมาแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าไอเดียเรื่องพายุหมุนเรื่องอะไรพวกนี้ไม่มีหรอกมันเพิ่งมาที่หลังเกิดขึ้นสมัยยุคที่เรียกว่าการถดถอยทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่หรือว่า
ครับ อืม
Great Depression
อืม
เริ่มจากในสหรัฐอเมริกานะครับช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ
อืม
ถ้าเมืองไทยก็ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆอะไรเงี้ยมันก็ปิ๊งอะไรสำคัญขึ้นมาใช่ไหมสองสี่เจ็ดห้าคือเนี่ยมันเกิดช่วงใกล้ๆการเปลี่ยนแปลงการปกครอง
อืม อาใช่ครับผมใช่ครับผม อืม
ของของประเทศไทยในสหรัฐอเมริกาก็กำลังเกิดเรียกว่าความถดถอยครั้งใหญ่ซึ่งไอ้ Great Depression เนี่ยมันเริ่มจากสหรัฐอเมริกาแต่มันกระจายไปทั่วโลกเลยทำให้เศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยมันตกต่ำมาก
อืม
จุดเริ่มต้นก็คือว่าช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเนี่ยโหเศรษฐกิจมันโตดีมากตลาดหุ้นโตไวสังหาอะไรต่ออะไรมันเฟื่องฟูคนก็รวยกันเยอะจนมาถึงพอปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เนี่ยมันก็ปรากฏว่ามันอาจจะมีเป็นฟองสบู่อะไรเงี้ยก็เลยฟองสบู่ก็พ็อปตลาดหุ้นก็
อื ม
crash อย่างหนักหน่วงคนก็เสียเงินกันเยอะ
อืม
คือเงินที่ลงทุนในตลาดหุ้นก็ก็หายเยอะนักลงทุนพวกธนาคารอะไรก็เสียหายมากซึ่งก็เป็นเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นการถดถอยทางเศรษฐกิจที่แบบยาวนานแล้วก็หนักหน่วงมากมันก็เลย go from bad to worse เอ๊ะมันมันเกิดขึ้นได้ไงวะ
อืม อืม
ตามหลักเศรษฐศาสตร์เนี่ยไอ้เรื่องอย่างนี้ไม่ควรเกิดใช่ไหมอดัมสมิธบอกว่าตลาดเนี่ยทำงานโดยหลักอะไรมี
ครับ
invisible hand มือที่มองไม่เห็นที่พออะไรมันออกจากสมดุลไปแล้วเนี่ยสุดท้ายมันก็จะค่อยๆปรับตัวเข้าสู่
ครับ
equilibrium เหมือนเดิม
อืม
แล้วก็มองซ้ายมองขวามันก็ไม่ได้มีแบบว่าภัยธรรมชาติไม่ได้มีสึนามิไม่ได้มีอะไรที่แบบว่ามาทำลายฐานการผลิตใช่ไหมแรงงานก็ยังอยู่ครบโรงงานฐานการผลิตก็ยังมีครบแต่ว่ามันเหมือนว่ามันมันเป็นจิตวิทยาของผู้คนในสังคมเนี่ยมันเกิดกลายเป็นมองโลกในแง่ร้ายมากทุกคนเชื่อพร้อมกันว่าชิบหายแล้วเราต้องตายแน่เริ่มเป็นครั้งแรกที่เขาบอกว่าเฮ้ยเศรษฐกิจโดยเฉพาะระดับมหภาคเนี่ยจะรุ่งหรือว่าจะร่วงเนี่ยจิตวิทยาเนี่ยสำคัญมากจำเป็นต้องมีทฤษฎีใหม่ที่ใช้อธิบายบอกว่าเฮ้ยใช้แต่
อืม อืม
supply demand แล้วก็ที่อดัมสมิธคิดไว้มันมันไม่ได้แล้วมันต้องมีทฤษฎีใหม่เพิ่มขึ้นมา
อืม อืม
ที่เอาเรื่องจิตวิทยาของคนเนี่ยเข้ามาอยู่ในโมเดลของเราด้วย
อืม
ก็มีนายคนหนึ่งที่ดังมาจากช่วงนี้อันนี้ก็คือทฤษฎีของจอห์นเมนาร์ดเคนส์
ครับ
นักเศรษฐศาสตร์ที่ดังมากบอกว่าจะเสนอทฤษฎีใหม่แล้วนะว่าเศรษฐกิจเนี่ยโดยเฉพาะระดับมหภาคเนี่ยมันอธิบายโดยทฤษฎีของอดัมสมิธไม่ได้แล้วมันต้อง มีปัจจัยใหม่ที่ใส่เข้าไปคือเรียกว่า animal spirits
อืม
animal spirits ก็คือเรื่องความเชื่อเรื่องจิตวิทยาใช่ไหมก็บอกว่ามีสัตว์อยู่สองประเภทมี bull ใช่ไหม bull ก็คือ
กระทิงไหม?
กระทิงใช่ไหมก็คือถ้าเกิดว่าในสังคมมีความเชื่อมั่นทุกคนมีความแบบว่า
เออกระทิง กระทิง
bullish ว่าเฮ้ยอนาคตสดใสในลักษณะนี้ก็ผู้บริโภคก็จะไปจับจ่าย
อืม
เพราะว่าเชื่อว่าเฮ้ยปีหน้าก็เงินเดือนขึ้นเดี๋ยวก็ได้โบนัสแล้วพอจับจ่ายปุ๊บธุรกิจก็เห็นโอ้โหเรามีคน ขายยอดขายดีใช่ไหมก็เพิ่มการผลิตจ้างงานเพิ่มมีการลงทุนเพิ่มขึ้นใช่ไหมพอลงทุนเพิ่มขึ้นก็ทุกคนได้โบนัสอะไรทุกอย่างมันก็เศรษฐกิจมันก็โตมันก็ฟูใช่ไหมนี่คือว่าจิตวิทยาแบบกระทิง
อืม
bull นี่มันจะชาร์จใช่ไหมคือแบบว่าเอาเอาไงเอากันลุยสัตว์อีกประเภทหนึ่งก็คือ bear ก็คือหมีหมีก็ไม่ทำอะไรจำศีลอย่างเดียวอ่าก็คือว่าผู้บริโภคขาดความมั่นใจก็ไม่ออกไปจับจ่ายใช้สอย
อืม
แล้วก็ผู้ผลิตขายไม่ออกก็เลย lay off ทำให้อัตราว่างงานเพิ่มขึ้น การที่จะเป็นเขาเรียกว่าคนดูแลเศรษฐกิจระดับมหภาคเนี่ยต้องเป็นนักจิตวิทยาที่ดี
อืม
ต้องสามารถที่จะควบคุม mentality ของผู้บริโภคผู้ผลิตได้ คือถ้าสมมุติว่าบ้าคลั่งเกินไปว่า over อะไรเงี้ยปั่นตลาดหุ้นตลาดอสังหาจนมันเป็นฟองสบู่แบบว่ามันเยอะเกินไปก็ไม่ดีใช่ไหมก็ต้องพยายาม cool มัน down นิดนึง แต่ในเวลาเดียวกันถ้าทุกคนแบบมองโลกในแง่ร้ายหมดไม่ออกมาจับจ่ายเลย ทุกอย่างซบเซาแล้วก็แย่ลงเรื่อยๆเนี่ยอันนี้ก็ต้องหาวิธีทำให้แบบกลับมาให้มันไม่ไม่มองโลกในแง่ร้ายเกินไป เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าการผลิตทุกอย่างจะดีหมด แต่ถ้าทางด้าน demand ทางด้านอุปสงค์มันไม่มีอ่ะคือคนแม่งไม่ซื้อ
อืม
ธุรกิจก็ซบเซาก็ขาดการลงทุน พอไม่ลงทุนปุ๊บ ปีหน้าก็การผลิตก็แย่ลงอีก เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนโฟกัสจากเรื่องการผลิตอย่างเดียวนะมาสนใจทางด้านด้าน demand ด้วย ด้านอุปสงค์ด้วย manage ให้มี demand ที่เพียงพอ เพราะถ้า demand ไม่เพียงพอแล้วเนี่ยมันก็บางทีมันติดหล่ม ตัวอย่างที่ชอบเล่าให้นักเรียนฟังในห้องเรียนเวลาพูดถึงเศรษฐศาสตร์ Keynesian ก็คือว่าเคยไปปาร์ตี้ไหม
อืม
มันจะมีปาร์ตี้สองประเภทใช่ไหมคือปาร์ตี้ที่มี energy เข้าไปปุ๊บแล้วแม่งตุบตุบตุบคนแม่งลุกขึ้นมาเต้นมีการ flirt มีการโจ๊กอะไรกันสนุกแม่งเข้าไปแม่งโห
อืมอืม
energy แม่งสูงว่ะแล้วมันจะมีปาร์ตี้อีกประเภทหนึ่งคือเข้าไปแล้วทำไมแม่งกร่อยทำไมแม่งกร่อยอย่างงี้วะเออปาร์ตี้มันโคตรกร่อยเลยเออแบบว่ามันเป็นอะไรกันวะแบบมาปาร์ตี้กันทำไมอาหารอะไรเครื่องดื่มอะไรก็มีพร้อมทุกอย่างใช่ไหมบรรยากาศไฟเฟยก็มีทุกคนแม่งก็ยืนอยู่มุมห้องนั่งดูอินสตาแกรมตัวเองอะไรคือมากันทำไมวะเนี่ยคือลักษณะของเศรษฐกิจที่กำลังติดหล่มซบเซาการวิเคราะห์อย่างหนึ่งก็คือว่าเฮ้ยบางทีเจ้าภาพก็อยากให้ให้มันสนุกใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็แบบเอ้ยไหนลองเปลี่ยน
<chuckles> เออๆๆๆดาวจังเลยเออ <chuckles> เออ
music ดิฟลอร์แม่งไม่มีใครเต้นเลยอะไรเงี้ยก็อาเปลี่ยนฟลอร์แล้วก็ลองเจ้าภาพไปลองสตาร์ทดิไปเต้นอยู่บนฟลอร์อะไรเงี้ยมันก็ออกได้สองแบบใช่ไหม
อืมอืม ใช่ครับ <laughs> เออ
แบบหนึ่งก็คือเฮ้ยดนตรีใหม่
ว้าวเออ
เจ้าภาพไปคนก็ไปขยับเต้นกันไหมแล้วมันก็จุดประกายติดใช่ไหม
ครับครับๆครับเออ
แต่อีกแบบที่น่ากลัวกว่าเนี่ยก็คือว่าไปเต้นอยู่กลางฟลอร์แล้วทุกคนแม่งมองอะไรเงี้ย
ครับ <chuckles> เออ
พอมองสักพักพอจบเพลงอ่ะคนเต้นก็แบบมองซ้ายมองขวาเออกูกลับไปนั่งก็ได้ว่าเงี้ยเคนส์ก็เลยบอกว่าวิธีที่จะทำให้ปาร์ตี้มันคืนชีพขึ้นมาเนี่ยมันต้องการแบบว่าคนที่มีแบบ
อะฮะ <laughs>
charisma ดูดีอ่ะคนที่แบบว่าใครๆใครชื่นชมอ่ะพอเดินเข้ามาในห้องปุ๊บทุกคนอ๋อเรียกว่า
อืม
focal จุดสนใจเข้ามาแล้วสามารถที่จะแบบว่ามีความมั่นใจอ่ะคือแบบเปลี่ยนดนตรีแล้วก็เริ่มเดินไปเฮ้ยมีโจ๊กอันนึงตลกมากเลย
อืม
เดี๋ยวเล่าให้ฟังพอเล่าเสร็จโอ้โหจอนขำเนี่ยโอ้โหโจ๊กแม่งดีเดี๋ยวอยากไปเล่าต่อคนอื่นอะไรเงี้ยอารมณ์เริ่มเปลี่ยนละทีนี้เปลี่ยนดนตรีปุ๊บเริ่มขยับตัวอยู่กลางฟลอร์คนอื่นเห็นเฮ้ยเต้นท่านี้แม่งเท่ว่ะแล้วก็ดนตรีนี่มันใช่อ่ะมันเป็นสิ่งที่แบบเข้ากับ
อืม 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 อืม
mood ตอนนั้นพอดีคนก็เริ่มลุกขึ้นมาขยับตัวเต้นกันใช่ไหมปาร์ตี้มันก็เริ่มฟื้นคืนชีพจากปาร์ตี้กร่อยๆแม่งกลายเป็นปาร์ตี้ที่แบบตุบตุบตุบทุกคนแม่งแบบโอ้โหสนุกสนานกันเต็มที่อ่ามันก็มีคำถามใช่ไหมบอกว่านิทานคุณมันก็ฟังดูดีนะแต่ว่า
อืม อืม เอนจอยครับ enjoy ครับ
ที่บอกว่าไอ้คนที่มี charisma ที่สามารถเข้ามาเปลี่ยน mood ของปาร์ตี้ทำให้ทุกคนเริ่มหันมามองโลกในแง่ดีจับจ่ายใช้สอยเนี่ยยังคิดว่ารัฐบาลเก่งขนาดนั้นเหรอ
อืม
บางทีเนี่ยภาคธุรกิจหรือว่าประชาชนเห็นรัฐบาลออกมามือเติบจับจ่ายเงินเป็นจำนวนมากโดยสร้างหนี้เนี่ยแทนที่เขาจะมองว่าเฮ้ยอนาคตมันดีขึ้นแล้วนะเราน่าจะเริ่มจับจ่ายใช้สอยบ้างเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นตรงกันข้ามก็ได้คือประชาชนมองโอ้โหหนี้ภาครัฐแม่งเยอะเว้ยธุรกิจมันบอกเฮ้ยหนี้แม่งชักเยอะเพราะฉะนั้นมองไปในอนาคตอีกสักห้าปีสิบปีใครจะจ่ายวะหนี้นั้นน่ะ กู
<laughs> กูนี่แหละ
อ่าเพราะฉะนั้นแทนที่จะพอเห็นรัฐบาลออกมาจับจ่ายนี่เอ้ยปาร์ตี้อารมณ์ดีกันได้แล้วอะไรเงี้ยอ่ามันก็เป็นไปได้ก็สามารถที่จะ tell story ได้เหมือนกันว่าผู้บริโภคแม่งเริ่มเฮ้ยต้องระวังหน่อยนะอีกสามปีห้าปีเนี่ยภาษีขึ้นแน่เลยเพราะว่าต้องใช้หนี้อันนี้ภาคธุรกิจก็อาจจะเริ่มมองว่าโอ้โหภาษีแม่งขึ้นแน่เลยเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังการใช้จ่ายนะเพราะฉะนั้นมันก็พูดได้สองแบบเหมือนกันก็คือการออกมากระตุ้นการออกมาใช้จ่ายของรัฐบาลแบบมือเติบสร้างหนี้เนี่ยถ้ามองแบบเคนส์มันก็อาจจะสร้างทำให้ปาร์ตี้มันหลุดออกจากหล่มแล้วก็ไปต่อได้แต่ในทางเดียวกันมันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันถ้าคนเขามองว่าเฮ้ยแม่งไม่ใช่ว่ะการจับจ่ายนี่มันจะทำให้อนาคตเราแย่ลงนะไม่ใช่ดีขึ้นมันก็อาจจะกลายเป็นตรงกันข้ามคือแทนที่จะกระตุ้นก็ยิ่ง
อืม อืม
bearish ขึ้นไปใหญ่คือการใช้จ่ายก็ยิ่ง
ตกหล่มลงไปอีกอืม
ก็ยิ่งตรงไปอีก